ครูอันก็บอกกับเขาอีกว่า ให้ช่วยออกแบบโลโก้ ครูอันก็บอกว่าให้เขาช่วยออกแบบโลโก้ แล้วก็ชื่อร้านค้าที่ผ่านแนววินเทจข้างต้น ให้นะคะ เขาก็ออกแบบชื่อร้านค้ามาเลยนะคะ มีต้อง 5 ชื่อเนี่ย ไม่พอนะคะ เขาก็ยังออกแบบชื่อร้านค้าเป็นภาษาไทยให้ด้วย ถ้าเราชอบอันไหนเราก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็ให้แนวทางการออกแบบโลโก้มาด้วยนะคะ ว่า สไตล์โลโก้เนี่ยที่เหมาะสมกับร้านวินเทจเป็นยังไง ฟอนต์สีอะไร แล้วก็ควรที่จะต้องมี อะไรเพิ่มอีกนะคะ ตัวเลือกแนวคิดโลโก้อย่างเช่น แบบมินิมอลย้อนยุค แล้วก็คลาสสิกนั่นเองนะคะ ควรให้เขาช่วยออกแบบโลโก้นะคะ โดยละเอียดเพื่อที่จะ เอาไป generate เป็นภาพ AI ต่อนะคะ เขาก็ ออกแบบมาเลยนะคะว่าชื่อร้าน ชื่อนี้แล้วก็รูปแบบโลโก้เป็นแบบนี้ 3 เขาให้ตัวอย่างมาอย่างละ 3 นะคะ ชื่อร้านก็ 3 ชื่อ รูปแบบโลโก้ก็ 3 รูปแบบ แล้วก็องค์ประกอบของโลโก้เขาก็ให้มาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้ยกตัวอย่างมาด้วยนะคะว่า AI generate อะ prompt ที่จะเอาไปใช้อะก็แนวๆนี้นะ เป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้ครูอันก็เลยอยากจะลองดูนะคะว่าเขาน่ะจะสามารถ ChatGPT เนี่ยจะสามารถออกแบบโลโก้ให้เราได้ไหม ครูอันก็เลยคัดลอกบางส่วนที่เขาให้มานั่นก็คือตรงนี้นะคะ องค์ประกอบโลโก้ อันนี้คือเขาก็ให้มานะคะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ องค์ประกอบโลโก้ ในส่วนของข้อ 3 นะคะ องค์ประกอบโลโก้ครูอันก็ Copy มาวาง ไว้ตรงนี้ พอมาวางเสร็จปุ๊บ เขาก็ generate ออกมาให้นะคะ 1 ภาพ แล้วเขาก็บอกว่านี่คือโลโก้ที่ออกแบบตามรายละเอียดที่คุณต้องการนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นแบบนี้เลยเสร็จแล้วครูอันก็เลยให้เขาอะ ใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่ครูอันอะจะลองเอาไป generate ที่ แอปอื่นดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วลองดูกันนะคะครูอันก็ อันนี้เลย คัดลอกแล้วก็ไปวางไว้ใน นี้ ครูอันก็มาที่ Raphael นะคะ แล้วคุณก็วางเลย วางชึบ เสร็จแล้วคุณก็กดสร้างตรงนี้นะ แล้วเรามาลองดูนะคะว่าเขาจะเจนอะไรให้เราแบบไหน ภาพชุดสไตล์วินเทจนั่นเองนะคะ ได้มาแล้วนะคะ โลโก้ทั้ง 4 ที่ เขาให้มาถ้าสมมุติว่าเราชอบภาพไหน สมมุติว่าครูอันชอบภาพนี้ ครูอันก็จะกด save นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครูอันก็จะเลือกบันทึก บันทึกใน Photo นะคะ แค่เพียงครูอันกดบันทึกแค่นี้ ภาพมันก็จะลงไปอยู่ใน อยู่ในแกลเลอรี่ในเครื่องมือของเราแล้วถ้าหากว่าเราไม่พอใจเราก็สามารถ generate ไปเพิ่มอีกนะคะ ได้เลยลองดูนะคะว่าเขาจะ gen ให้เราอีกครั้งหนึ่งจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมนะคะ ลองดู นี่นะคะเขาให้เรามาอีกเห็นไหมคะ สวยงามทุกแบบเลย ชอบภาพไหนก็เซฟภาพนั้นเอาไว้ได้เลยนะคะ ค่ะก็ครูอันก็มีบทเรียนในการสอนนะคะสำหรับเวิร์กช็อปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้ายังไงให้พี่ๆกลับไปก็ไปทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ลอง generate จาก AI แล้วก็จาก ChatGPT ดูนะคะ ใช้บ่อยๆ ก็จะเก่งขึ้นเองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย